สวัสดีค่ะทุกคน ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหนูโป้มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฮะวันนี้หนูป้ามีเรื่องด่วนต้องรีบไปพบเทพเจ้าเดี๋ยวนี้เทพเจ้าเทพเจ้าเทพเจ้า
เกิดอะไรขึ้นนะหนูโป้
เทพเจ้าขอรับคือว่า วันนี้มีผู้กระทำความดีเก็บขยะได้หนึ่งร้อยชิ้นพอดีเลย ผมคิดว่าท่านควรจะเออ
เอ้ยน่ารำคาญชะมัด เอะอะโวยวายอะไรกันข้าจะหลับจะนอน
เออคือคือว่าวันนี้มีผู้ทำความดีเก็บขยะได้ร้อยชิ้นครับเขาอยู่ตรงด้านโน้น
เฮ้ยทุกคนนั่นมันสไลเดอร์สีแดงนี่นา
ข้าทำความดีเก็บขยะได้ครบร้อยชิ้นแล้วท่านต้องให้ข้าลงไปจุติเกิดบนโลกมนุษย์เดี๋ยวนี้
เออก็ได้ก็ได้อ่ะมานี่เร็วเดี๋ยวข้าจะส่งเจ้าไปยังโลกมนุษย์เดี๋ยวนี้ละโอ้ ด้วยอานุภาพของเทพเจ้าที่ข้าสั่งสมมานานแรมพันปีขอให้เอ็งไปเกิดบนโลกมนุษย์ เฮ้ยเสร็จสักทีทีนี้ข้าก็จะได้หลับเต็มอิ่ม
อ่ะ ท่านครับ ท่านส่งลงไปแบบนั้นแล้วเขาจะปลอดภัยหรอครับท่าน
เอ้ยเขาจะปลอดภัยหรือไม่มันก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเองณสวนสาธารณะแห่งหนึ่งใจกลางเมืองหลวงในกรุงเทพมหานคร เอ๊ะ นี่มันคุ้นๆแฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนทำไมสไลเดอร์สีแดงถึงไปติดอยู่ในตอไม้แบบนั้นล่ะ
เออช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ
เอ๊ะนั่นมันเสียงอะไรนะ โอ้แย่หน่อยนะฉันช่วยนายไม่ได้หรอกแค่ตัวฉันก็พรุนขนาดนี้ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยโชคดีนะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปครับอุตส่าห์ได้ลงมาเกิดทั้งที ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
เอ๊ะนั่นมันสไลเดอร์สีแดงจะช่วยเขาดีไหมนะ
อย่านะเพื่อน นายจำได้ไหมคราวที่แล้ว มันทำอะไรกับฉันไว้ ฉันจำได้ฉันจำได้มาเล่นงานพวกเรา จนน่วมเลยอะเฮ้ยคิดแล้วก็เจ็บปวด แล้วจะทำยังไงดีอ่ะเพื่อน
เดินผ่านไปเถอะไม่ต้องไปสนใจมันหรอกให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ
ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วก่อนไปขอจัดการล้างแค้นหน่อยดีกว่า ว่าไงเพื่อนสบายดีนะไม่เจอกันตั้งนานเฮ้ยอย่าทำฉันฉันผิดไปแล้ว <laughs> สมน้ำหน้า
เฮ้ยการ์ตูนด็อกไปได้แล้วอย่ามาเสียเวลากับเจ้าสไลเดอร์สีแดงนี่เลย
ใช่ใช่ใช่ไปกันเถอะเพื่อนอย่าไปสนใจมันเลยให้มันติดอยู่ในนั้นแหละ อ่าได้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 ขอให้โชคดีนะเพื่อนหวังว่านายจะไม่อดตายเนาะ
โอ้โห ไม่มีใครช่วยสไลเดอร์สีแดงเลยอะทุกคน แล้วสไลเดอร์สีแดงจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย
ช่วยด้วยครับ คุณหนอนคุณหนอนช่วยผมด้วย
นายเรียกฉันเหรอ
ให้ตายเหอะนั่นมันหนอนตัวเดียวกับที่ฉันเคยรังแกนี่นา ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจที่ผ่านมาก็ให้มันแล้วกันไปนะคุณหนอน คราวนี้ฉันผิดไปแล้วจริงๆช่วยฉันทีนะ ฉันสัญญาฉันจะไม่รังแกนายอีก ขอโทษนะ เฮ้ยเฮ้ยคุณหนอนจะไปไหนกลับมาก่อน
ขอโทษนะ วันนี้ฉันมีธุระ
เฮ้ยให้คุณหนอนกลับมาก่อนดิ ช่วยด้วย
ไว้ จะตามคนมาช่วยแล้วกันนะ ขอโทษด้วยจริงๆ ฉันไม่ว่างจริงๆ
อย่าเพิ่งไป กลับมาก่อนกลับมาก่อนคุณหนอน กลับมาก่อนช่วยฉันก่อน
วันต่อมา
เฮ้ยหิวข้าว ฮะอ่ะ นี่มันไก่งวงนี่นะ ใครเอาไก่มาวางตรงนี้ฉันขอหม่ำเลยละกันนะ อร่อยจังโอ้ อย่าบอกนะว่า คุณหนอนคุณเป็นคนเอามาให้เหรอ
ใช่ เอาอีกไหม ฉันเอามาให้เพียบเลย ขอโทษนะที่เมื่อวานปล่อยนายเอาไว้นะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณหนอน ยื่นหน้ามาดิฉันอยากจะสัมผัสหน้านายอะ ไอ้มาปล่อยฉันออกจากท่อนไม้นี่เดี๋ยวนี้นะท่านเทพท่านเทพได้ยินไหม
ข้าได้ยิน ข้ารู้ ข้าสัมผัสได้ ข้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายคืน
เป็นไรท่านเทพทำไมไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะฮะ
ก็เพราะว่ามันมีเสียงรบกวนข้าเอ้ยเอ็งใช่ไหมที่ส่งเสียง
จะบ้าเหรอคะหนูไม่ได้ส่งเสียง
แล้วใครเป็นคนส่งเสียง เอ็งเหรอ ทำไมเอ็งต้องส่งเสียงด้วย เอ็งรู้ไหมว่าข้าไม่ได้หลับไม่ได้นอน ทำไม ทำไม ทำไม
ก็เพราะท่านเทพอะทำข้าแบบนี้ข้าติดทนมาตั้งหลายวันเนี่ยกว่าจะลงมาช่วยข้าเนี่ย ข้าต้องทนทุกข์ทรมานขนาดไหนและรู้ไหมข้าต้องกินอะไร เป็นอาหารปังข้าต้องเก็บโดน
เอ้ยพูดไม่รู้เรื่องไม่คุยด้วยแล้ว เลิกตามข้าได้แล้วแล้วก็เงียบซะ
ท่านเทพท่านเทพ เออทำแบบนี้ไม่ได้นะทำให้ข้าเจ็บปวดตั้งหลายวันเอาไปชดใช้เดี๋ยวนี้เลย แล้วนั่นอะไรอ่ะกองทัพหนอนมาทำอะไรอ่ะ
เจ้าใช่ไหมที่เป็นคนกินลูกพวกเรา พวกเราจะไม่ยอมให้เรื่องนี้มันจบจัดการล้างแค้นโอ้โหทุกคน ดูโอ้โหกองทัพหนอนสะพานนะคะจัดการกับสไลเดอร์แล้วดูสไลเดอร์ของเราจะรอดหรือไม่เนี่ยโอ้โห อะไรกันเนี่ยจัดการมันเลยลูกจัดการมัน คุณคะจัดการมัน แล้วไงต่อล่ะแม่ เอามันไปขังไว้ที่เดิม คุณคะ แบกมันไปที โอ้ที่รักทำไมต้องรีบกลายร่างด้วยเนี่ยผมตกใจ และแล้วสไลเดอร์ก็ถูกมาขังไว้ที่เดิม ไม่เป็นไรนะ อยู่อย่างนี้ไปก่อนอยู่ไปประมาณสักพันปีร่างของนายก็จะกลายเป็นรากไม้และถูกฝังอยู่ที่นี่ตลอดกาลนายอาจจะเป็นสไลเดอร์เฝ้าทรัพย์ที่สวนสาธารณะแห่งนี้ก็เป็นได้ <laughs> ขอบใจนะถ้ามีโอกาส ลุงจะตอบแทนเจ้าให้สาสมใจเลยวันนี้ข้าขอตัวขึ้นหวันก่อนนะ ในที่สุดข้าก็จะได้นอนหลับเต็มอิ่มครบยี่สิบสี่ชั่วโมงสักทีเอ้ยง่วงมากเลย
นายท่าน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 
เฮ้ยหนูโปวิ่งมาเกิดเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าคะเนี่ยทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าหนูโปมีเรื่องอะไรอีก
นายท่านครับนายท่านครับคือว่ามีผู้ทำความดีเก็บขยะที่ริมคลองได้หนึ่งพันชิ้นครับผมคิดว่าเขาควรจะได้รับรางวัลโดยการถูกปล่อยไปโลกมนุษย์นายท่านครับ
เอออย่างนั้นเหรอเอ้ยมาสิเดี๋ยวข้าจะปล่อยเขาลงไปอย่างโลกมนุษย์ ไหนล่ะคนที่เจ้าว่าน่ะ
นั่นไงครับผู้หญิงเสื้อชมพู เขาเป็นคนดีนะครับถึงแม้ว่าหน้าตาของเขาจะน่ากลัวแต่ว่าเขาทำความดีเก็บขยะที่ริมคลองช่วยเด็กข้ามถนนแล้วก็เออเขาเขาอาจจะดูอบอบนิดนึงแต่เขาก็เป็นคนดีครับ
ก็ใช่น่ะสิฉันเป็นคนดีฮะปล่อยฉันลงสวรรค์เดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมนายท่านทำแบบนี้อ่ะ
ทำไมข้าทำอะไร
นายท่านไม่ตั้งใจเลยเขาอุตส่าห์ทำความดี
เฮ้ยบังอาจนักหนูโป้ข้าจะทำอย่างนี้เจ้าทำไมเออเออหนูโป้
ชมน้ำหน้า
เฮ้ย